โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคนนะชาวมีชาวไฟแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยไม่ได้จะมาทำคลิปอมไข่แมวอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่า มันก็ไม่ได้ลงจริงๆอย่าเพิ่งเอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะมันไม่ใช่แค่ผมคนเดียวมันรวมถึงทั้งไอ้เปียกด้วยไอ้หลังด้วยมันก็ไม่ทำคลิปเลยผมก็ไม่อยากหาข้ออ้างอะไรจะอ้างว่าพี่เจมไม่อยู่คือคนตัดคลิปผมไม่อยู่ไม่นี้ไม่อยู่จริงๆแต่ผมไม่อยากอ้างซึ่งเดี๋ยวผมจะทำโทษตัวเองแน่นอนนะครับหลังจากคลิปเนี้ยผมจะ ขอไปอาบน้ำแมวก่อน <laughs> เพราะวันเนี้ยผมเดินไปบ้านหลังนู้นอ่ะผมเปิดตูดขึ้นมาเนี่ยขี้เต็มตูด ผมอมไม่ไหวอมไม่ไหวจริงๆโอเคก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลงคลิปตามที่พูดไว้แต่ว่าเดี๋ยวก็จะทำโทษตัวเองนะครับวันนี้เนี่ยผมเนี่ยก็จะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับผมเนี่ยก็จะมาทำคลิปตามคอมเมนต์เลยนะครับว่าคอมเมนต์มันมีอะไรคอมเมนต์นี่แหละผมอ่านแล้วผมสะดุดตาที่เขียนว่า story พวกมึงเนี่ย story จัดฉากหรือเปล่าคือผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าเปียกกับดิวเนี่ยเขาเคยคบกันจริงๆนะครับก็คือเขาเคยคบกันประมาณ1ปีอ่ะแล้วจากนั้นเขาก็เลิกกันอันนี้ผมก็ไม่ได้ไปห้ามความรู้สึกของน้องเขาทั้งสองนะครับพอเลิกกันเสร็จปุ๊บตั้งแต่เลิกกันเนี่ยก็แทบจะไม่มีคลิปลงคู่กันเลยมีแต่แบบปะปายจนตอนนี้ผมก็อยากจะถามความรู้สึกของน้องกันเพราะว่าตัวผมเนี่ยไม่เคยไปถามดิวนะดิวเป็นไงมั่งกับเปียกเปียกเป็นไงมั่งกับดิวผมไม่ไปก้าวก่ายชีวิตน้องเขานะครับทั้งคู่อ่ะประมาณนี้ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะเรียกน้องทั้งสองคนเนี่ยขึ้นมาคุยให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งคือจริงๆบอกงี้จะไม่ว่าจะคุยกี่รอบเขาก็ยังเป็นพี่น้องกันนะครับแต่ว่าเรื่องอนาคตผมไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนเรื่องอนาคตเขาจะกลับมาคบกันไหมผมไม่รู้แต่ว่าณตอนนี้คือเขาเป็นพี่น้องกันแล้วเขาก็เปียกอาจจะมีแฟนดิวอาจจะมีแฟนผมก็ไม่เคยห้ามน้องเขาทั้งสองครับณตอนนี้นะเพราะว่าเขาโตกันแล้วนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมห้ามไหมโอ้ผมทั้งห้ามเปียกห้ามดิวแบบมึงอย่ามีแฟนนะมึงอย่าแบบคบคนนั้นคบคนนี้เพราะว่าน้องสองคนเขาจะพูดว่ายังไงผมต้องบอกตัวผมเองด้วยนะว่าผมมันเหี้ยเองด้วยแหละที่บังคับน้องเขาสองคนให้มันไม่ใช่เชิงบังคับหรอกพยายามทำให้น้องสองคนเขารู้สึกดีต่อกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เคยคบกันมาเป็นปีเดี๋ยวผมเนี่ยจะเรียกเปียกกับดิวขึ้นมาเลยนะครับทุกคนแล้วก็มานั่งคุยกันก็ตอนนี้เนี่ยน้องทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่กับผมแล้วนะครับก็คือจริงๆผมเคยพูดไปแล้วว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยคือตอนนี้เขาเป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ใช่พี่น้องเท้าชนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวตบ
ไอ้เปียก
เตรียม งานแล้วล่ะเตรียม
ไปเรื่อยนะเว้ย
ไม่เปียกเอาในเกมมาใช้ไม่ได้นะโอเคป่ะ
งานแล้วล่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อย่าแซะผมเลยพี่มา
ฮะ
อะไรจะฟ้องช่อง
พ่อของกูชื่อคิง
จะฟ้องช่องเพื่อ
โอเคโอเค
อ่ะก็แค่อยากจะมาบอกเฉยๆแล้วก็จะให้น้องทั้งสองคนเนี่ยอธิบายให้ฟังเลยแบบครั้งเดียวจบนะจะได้ไม่ต้องถามคือเอางี้ง่ายๆเลยเดี๋ยวจะไม่ถามให้อีกคนหนึ่งได้ยินเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องเนี่ยใส่หูฟังไว้เปิดเพลงแล้วก็เดี๋ยวผมจะถามเปียกก่อนแล้วผมจะถามดิวแล้วก็ดูดิว่าสองคนนี้จะตอบตรงกันหรือเปล่าโอเคปะอ่ะโอเคเดี๋ยวดิวถ่ายก่อนเลยอันนี้เชื่อมแล้วนะอันนี้คือผมเชื่อมไปแล้วอ่ะ
ใช่ อืม
A few moments later.
ได้ยินไหม
ได้ยิน
เอาดีๆ
ก็มันยังไม่เปิด
เอา
อ๋อ
แล้วเบาด้วยนะ
รอเลยผมรอเลย
ไหนเร็วๆ
แป๊บนึงต้องเปิดเพลงอันนี้ถึงมันได้ยิน
เปิดเร็วยัง เปิดยังโอมอ่ะ
เพลงอะไรแนะนำหน่อย
เพลงสายน้ำผึ้งสายน้ำผึ้งก็จะเป็นแนวแบบฉันพร้อมพงฉันพร้อมลงพี่อยู่กับเธอสองคน
เป็นที่อะไร
อ่าหยอก
เปิดแล้ว
มึงขับที่อะไร
เปิดแล้วเปิดแล้วใช่ไหมได้ยินป่ะแนวตัวดี
ไม่ยินหรอก
หนังตัวนี้ ต้องงี้ดิวะ
ว่าเรียกทำไม
ฮะ เอา
ยังไม่ได้เปิดเพลง
อ๋อโอเคไม่ไปกิน test
เปิดยัง
ไปแล้ว
โอเคนะครับทุกคนคือเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เปียกเนี่ยอธิบายเอางี้เปียกช่วงที่มึงคบกับดิวช่วงไหน
นางมาไล่ ช่วงปีที่แล้ว
วันไหน
วันที่
วันเป็น
เดือน 12เออวันที่1เราคุยกันตอนเดือนมกราคม
เดือน
ใช่ครับใช่ครับ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
ใช่ใช่ใช่จริงๆ ผมจำวันไม่ได้แต่เราคุยกันเดือนมกราคม
คือจะบอกงี้ว่าคลิปเก่าๆอ่ะคือตอนตั้งแต่ตอนนั้นคือน้องยังไม่ได้คบกันนะครับแต่ว่าเพิ่งมาคบกันเมื่อประมาณปีไม่ก็2 ปีที่แล้ว
มันคือต้องบอกว่าคุยกันมานานมาก
กว่าจะได้คบกันแล้วมึงคบกันกี่ปี
คุยกันมานานใช่ คือคุยมาคุยกับคบก็ประมาณปีหนึ่งแต่ก็เราเพิ่งจะคบกันได้ประมาณ4-5 เดือนประมาณ4-5 เดือน
แล้วก็เลิกกัน
ใช่ครับแล้วก็เลิกกันก็คือเลิกกันเลย
แต่คุณจะไม่ถามว่าเพราะสาเหตุอะไรเอางี้มึงบอกความรู้สึกตอนที่มึงได้คบกับดิวหน่อยได้ไหมช่วงนั้นนะ
คือช่วงแรกใช่ไหมก็รู้สึกดีรู้สึก happy กับสิ่งที่เจอ
อืม อืม
ใช่แล้วก็เขาเป็นคนที่แบบดีมากอ่ะ
อืม
ใช่คือเขาเป็นคนที่แบบดีมากๆอ่ะ
อืม ดียังไง
เขาแบบคอยคือดีอ่ะ
แล้วดียังไงอ่ะ
ก็ดีในเรื่องการงานอะไรอย่างนี้แล้วก็เรื่องแบบเรื่องส่วนตัวผมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ support ตลอดประมาณนี้แหละ
แค่เนี้ยคบกันมามึงสาธยายได้แค่เนี้ย
แล้วก็ปรึกษากันอ่ะมีอะไรก็ปรึกษากันได้อ่ะประมาณนี้แหละ
แล้วมึงเคยไปเที่ยวไหนกับน้องกูไหมเที่ยวไหนมั่ง
เคยเที่ยวเปิดพวกม่านรูดอะ
พ่อมึงไอ้สัส
หยอกแล้วก็เคยแบบไปเที่ยวเกาะแสนอะ
เย้อันนี้จำได้ไหม
จำได้
ไปใครมั่ง
ไปกับพี่หลังผม
เกาะแสนไหนวะ
เกาะล้านครับ
น่างง
เฮ้ยเฮ้ยทำไรอ่ะโอ้มุกแค่นี้ยังขำ
งงเกาะแสน เหี้ย ต่อ
คือเราไปเที่ยวด้วยกันใช่ไหมมันก็ feel แบบพาแฟนไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบดูเขาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้พาเขาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กิน
ไม่กูให้มาเล่าความรู้สึกไม่ได้เล่าเรื่องราวโอเคไหม
โอเคโอเคก็รู้สึกดีมันคือรู้สึกดีมากๆอ่ะ bad mode อ่ะ bad mode happy อ่ะ
โอเค
ใช่
ต่อ
แต่ทุกวันนี้ก็ถามว่าคิดถึงเรื่องราวนั้นไหมก็ miss นะ miss อยู่ มันไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากคำ
แต่สุดท้ายแล้วตอนนี้ก็คือเป็นพี่น้องกันแต่ก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอันนี้ก็ไม่รู้
ใช่ แต่เลิกกันมาก็ไม่ได้แบบไม่ได้มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งแบบคาดคันกันนะเลิกกันก็เลิกกันแบบโอเคอ่ะคุยกันได้อ่ะ
อืม อืม
แบบพี่น้องอ่ะแต่ท้องชนก็ท้องชนกัน
อย่างพ่อมึงอะ <laughs> แล้วในใจลึกๆเนี่ยถามหน่อยว่ายังมีความรู้สึกแบบดีๆให้ดิวอยู่ไหม
ใช่วันนี้ ก็รู้สึกดีก็ยังแบบรักเขาเหมือนเดิมแต่เราเป็นพี่น้องกันอยู่เนาะ
No.
<laughs> น้องก็นั่นแหละพี่น้องพี่น้องก็รู้สึกดี
อืม
ก็เหมือนเดิมอ่ะใช่ประมาณนี้ครับ
แล้วสมมติอันกูขอถามหน่อยสมมติถ้าดิวมีแฟนเนี่ยแล้วดิวแล้วแฟนคนนั้นแฟนคนใหม่เนี่ยทำให้ดิวเสียใจเนี่ยมึงจะทำยังไง
นี่จะตอบแบบจะให้ผมตอบแบบหล่อๆหรือยังไง
เอาแล้วแต่มึงเลย
เอาตอบแบบหล่อๆนะถ้าเขามีแฟนใหม่ก็รู้สึกดีก็จะพอ
อ่า
support เขาทั้งสองคนถ้าเขาไปไอคนนั้นมันทำอ่ะกูก็ยิงเลยแหละ จบ กูยิงเลยอ่ะ ก็ถ้าเขามีแฟนใหม่แล้วแฟนนั้นคนนั้นเขาทำร้ายก็เดี๋ยวว่ากันหน้างานนั่นนะ
เย
จริงๆจริง
้ ปะควักปากหลามเลยว่ะ
ติดเกมไปนะรีบเกมไปนะ
น่าจะหมดแล้วแหละ
หมดแล้วหมดแล้วพี่
ก็ยัง คือเป็นพี่น้องกันถูกปะ
ใช่ใช่ครับก็ดีอ่ะต่างคนต่างดีอ่ะ ใช่ครับ
ก็ผมก็เคยบอกไปว่าผมก็สมัยก่อนอะผมอาจจะเหี้ยด้วยแหละว่า
เกี้ยเลยแหละเพราะว่ามีสาวอยู่บางแสน
พ่อมึงอะ
เปิดคอนโดให้เขา
เฮ้ย กูขายเลยสัตว์
โอเคโอเคพี่
อ่ะก็คือผมก็บังคับน้องด้วยแหละสมัยก่อนคือห้ามมีแฟนคือต้องบังคับให้ทั้งสองคนเนี่ยคบกันผมไม่ได้พูดว่าเชิงบังคับคือบีบทางอ้อมให้เขามันพูดยากอ่ะมันเป็นที่ตัวผมด้วยแหละว่า
เข้าใจพี่นะที่พี่มาผมเข้าใจพี่ทุกอย่าง
แต่ทำไมผมถึงอยากให้น้องเขาคบกันเพราะว่าตอนนั้นผมทำ YouTube เนาะอ่ะไม่ต้องตอนนั้นตอนนี้ก็ยังทำคือน้องเขาสองคนเนี่ยก็ยังถ้าสมมติถ้าเขาคบกันเนี่ยมันไปต่อด้วยกันได้ไกลมันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าได้ไกลมากๆผมแค่มองในอนาคตของน้องจริงๆแต่ถ้าเขาไม่ได้คบกันผมก็ไม่ได้อะไรก็คือยังทำคลิปได้ปกติก็คือทำคลิปแต่อาจจะไม่ได้มี moment เดิมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีโอกาสกลับมาหรือเปล่านะอ่ะประมาณนั้นโอเค
จะปรับปรุงของยังเติร์ก
ของใคร
ใช่ มันอาจจะมีโอกาสที่เราได้กลับมารักกันจริงๆเขาไม่ได้ยิน
แต่ลองร้องท่อนให้ดิวดิ ลองร้องดู
พอจะมีโอกาสไหม
เฮ้ย
ได้ยินเฉยเลย
ดิวได้ยินเหรอ
โอ้โห
ไม่เพลงมันจบพอดี
โอ้ หน้าแตกเลยอย่างเงี้ย
ไม่ก็ได้ยินแค่พอจะมีโอกาสไหมแล้วพี่ก็
ก็นั่นแหละ
ได้ยินก่อนอ่ะ
ไม่เขาพี่ร้องเพลงให้เขาฟัง
จังหวะเพลงมันโทรลง
ใช่
ไม่ต้องถามเขาดูเขาได้ยินอะไรมั่ง
พอดีอ่ะ
อ่ะเมื่อกี้นี้ได้ยินอะไรมั่ง
ได้ยินแค่อะไรนะพอจะอะไรที่อะไรสักอย่างอ่ะ
เพราะว่าตรงนี้มันแดงนะเนี่ยเปียกน่าจะได้ยินตั้งแต่
อ๋อ โอ้โอ้พี่
เลยนะ
เพลงมันโทรลงอ่ะ
คิง
ไม่ได้ยินพูดเล่น
โอเคโอเค ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละความรู้สึกผมวันนี้ผมพูดจากใจนะผมไม่ได้แบบใช้หัวสมองพูดไปเรื่อยนะพูดจากใจจริงๆไม่พี่ผมก็มีโมเมนต์ได้แบบจริงจังบ้าง
มึงพูดไปเรื่อยอยู่แล้วนะ อ่ะงั้นกูถามดิวมั่ง หนูเดี๋ยวพี่จะถามหนูนะช่วงนี้หนูคบกับพี่เปียกกับวันไหนผมว่าผู้หญิงจำได้เพราะว่าพี่เปียกบอกว่า1 มกราคมอันนี้พี่รู้อยู่แล้วว่ามันพูดไปเรื่อยมีแต่น้ำลายที่พ่นออกไปมันจำไม่ได้หรอกอันนี้ผมเข้าใจอยู่แหละเพราะว่าตัวผมเองอ่ะผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยจำเรื่องราวเกี่ยวกับแฟนสักเท่าไหร่แต่ว่าส่วนมากจะเป็นนัดที่จำให้ผมส่วนตัวผมนะแต่ผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะไอ้เปียกอาจจะจำได้แต่มันอาจจะพูดไปเรื่อยก็อันนี้ผมก็ไม่รู้อ่ะเราคบกันช่วงไหนแบบช่วงไหนเลยอ่ะ
วันที่16พฤศจิเพราะว่าพี่คิงเคยทำคลิปขอคบหนูเอ้ยให้พี่เปียขอคบหนูใช่ไหมลงวันที่17แต่คบกันจริงๆอ่ะวันที่16เพราะว่าคลิปมันลงถัดมาอีกวันนึง
ไม่ครับผิดเราเริ่มคุยกันก่อนเราเริ่มคุยกันตั้งแต่มีนายนวันที่22
มีนาคม
มีนาคม
มีนาคมใช่มีนาคม
โอเค
วันที่22เราเริ่มคุยกันแล้วเราเพิ่งจะมาคบกันเดือนนี้
เอางี้อันนี้พี่ไม่อยากถามความรู้สึกอะไรหนูมากพี่รู้อยู่แล้วมันคบกันอ่ะมันก็มีแต่ความรู้สึกดีแล้วทำไมถึงเลิกกัน
ใช่
ทำไมไม่ให้เขาปิดหูบ้างอ่ะ
ก็อยากรู้เฉยๆเอาสิ่งที่มันแบบ
ไม่เอาให้เขาปิดหูบ้างหนูไม่ให้ฟังอ่ะอยากฟังก็ไปเปิดคลิปเอาไม่เอาพี่คิงเอาให้เขาใส่
ปิดหูละ เอาเร็ว
ไม่เอา
ดิ
พอเราพูดเลยเพราะว่าพี่พูดไปแล้วเราพูดเลยพูดได้พูดเลย
ก็หนูไม่ได้ยินที่พี่พูด
ก็แล้วแต่ อาจจะได้ยิงก็ได้อาจจะเหลี่ยมไหม
เปียกมึงเอาความคิดของมึงอะเหลี่ยมๆของตัวมึงเองมาพูดเนี่ยนะ
เออมาตัดสินคนอื่นเพื่อ
ไม่พี่ไม่
แต่จริงๆอะผมไม่อยากรับรู้อะไรหรอกว่าทำไมถึงเลิกกันเพราะว่ามันสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะพูดกันออกมาอะไรแบบนี้
วงในอะวงในอะ
ผมก็ไม่อยากจะมาถามน้องเหมือนกันว่าทำไมถึงเลิกกันแต่ถ้าน้องเขาตอนคบกันแล้วเขามีความสุขก็ดีใจด้วยแต่ตอนนั้นอะต้องพูดจริงว่าผมก็อยากจะขอโทษน้องทั้งสองนะว่าบีบบังคับน้องเกินไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมให้อภัยพี่
ไม่แต่ตอนนั้นพี่คิงก็ไม่ขนาดนั้นหรอกเพราะว่าตัวเขาก็ดีตัวเขาก็ไม่ได้แย่ไง
แต่พี่ก็ไม่ได้แต่ ไม่แต่ว่าพี่ก็ไม่ให้หนูคบกับใครเลยถูกไหมไม่ว่าจะเป็นผู้ชายคนไหนผมบอกเลยนะผมกีดกันกั้นน้องผมหมดเพราะว่าผมต้องการให้น้องผมคบกับแค่ไอ้เปียกคือตอนนั้นนะเพราะว่าหัวสมองผมคือถ้าคบกันมันจะไปด้วยกันได้ดี
ถูก
คือผมนิสัยดีอะถ้าจะแบบจะชมผมก็ผมนิสัยดีคือผมดีอะผมเป็นผู้ชายที่ดีอะแค่นั้นแหละ
แค่ตอนนั้นทุกคนแค่ตอน
อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรจริงๆกับผมมันจะไม่ให้ดูแล้ว
ไม่เอาได้ไหม
เดี๋ยวจะคอยดูนะเดี๋ยวผมจะให้อัดเลยคือเดี๋ยวจะให้ดูเลยว่าคบกันจริงหรือไม่จริงคือผมขี้เกียจคำว่าพูดคำว่าแบบ
เฮ้ย
story จะถามว่าช่วงแรกมันต้องมีการปู story แต่สุดท้ายแล้วน้องเขาคบกันจริงๆนะครับทุกคนแต่ว่าเลิกกันเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าจะมีอนาคตจะมีโอกาสนี่ไหมผมพอแล้วผมไม่บังคับน้องแล้วอยากจะคุยกับใครอยากจะคุยกับใครก็เต็มที่เลยขอให้น้องมีความสุขก็พอแล้วนี่ทุกคนดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดูไอเบียร์อันนี้อะไรนะหนูอันนี้โอ้โห19 ธันวา64อันนี้ปีอะไรอ่ะ
อ่า ปี66
โอ้โห อะไรเนี่ยตาแดงหมดแล้ว
ไม่ตอนนั้นน่ะหนูเจอเรื่องคนในเน็ตนี่แหละ
ฟังก่อน อ่ะ
หน้าจียิ้มได้ก็เพราะบีบีโซคิวตาตำรารัก
เปียกน้องโคตรพอ เนี่ยก็คือน้องเขาก็แบบเนี่ยเขาคือคุยกันอ่ะเป็นไรอ่ะเป็นแฟนเธอ งอมเรื่องยู งอมเรื่องผมเดี๋ยว
ไม่เอาได้ไหมเดี๋ยวก็มีเด็กแคปอีกอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
อะไรก็อยากรู้ความรักของเด็กๆไงโอ้โหแต่ผมรักคุณมากกว่าใครๆข้างรักเธอซ้ำๆจนไม่เบื่อแค่นั้นแหละนอนแล้วหลอกงั้น
บอกแล้วผมดีไม่ผมบอกแล้วผมดี
ก็ มาอารมณ์ไหนอีกแล้วเดี๋ยวบอกนะ
ผมบอกแล้วผมดีไอ้พี่
ก็อารมณ์รักคุณทุกวันจะให้รักใครก็มีแต่คุณที่รักผมมากๆรักแล้ว
พี่คิง
โอ้เขินพอแล้วพี่
พอแล้วมันเยอะไปแล้ว
โอเค โอ๊ตขอโทษไอ้เปียกมันชื่อโอ๊ตดูโอ้ใช่ขอดูที่ขอโทษเรื่องอะไรอะดูทุกวันเลยอะไอ้เหี้ยเหี้ยนะนอกชอบนะครับ มึงเล่นมุกอะไรของมึงอะ
อ๋อมุกสมัยก่อนนี้พี่จำไม่ได้หรอ
โอ้โหนี่คือคุยกันนานมากเลยเนี่ยเอาจริงน่าเอาไปนั่งอ่านนะเปียก
ไม่เอาไม่เอาจะอ่านทำไมเรา
เอาง่ายถ้าผมแบบเนี่ยเอาแชทไปปิดเนี่ยนะปิดแล้วก็ใส่ประวัติศาสตร์อ่ะคนแม่งดูตึมอ่ะผมกล้าพูดเลยใช่เพราะ
อ่า ใช่เหรอ
so happy อ่ะ
โซอะไรโซ happy
คือรู้สึกดีไงพอแล้วพี่อู้
ก็อยากดู
เออคอยดูพอแล้ว
เป็นอะไรก็กูอยากดู ก็กูอยากดู
พอแล้ว
ก็กูอยากดูแบบความรักเด็กๆไง
เออดูดิอ่ะให้ดู
อะไรอะลองพิมพ์ปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนมาให้อ่านหน่อยวันนี้เหนื่อยอยากยิ้มหนูเป็นอย่างนี้เหรอ
ก็บางทีมันก็เหนื่อย มันก็นอยบางวันไง
ได้เริ่มเลยนะเราคิดถึงเธอเยอะไปอ่ะจริงๆเลยมันไปยาวตรงไหนเพราะเราคิดถึงเธอเกิน
เออตอนนั้นให้คิดถึงเธอเกินเลย
โอเคพอแล้วอ่ะก็ดูแบบมีความสุขดีเนาะความรักเด็กๆแต่เปียกตัวตุ้มโมจัดเลยอ่ะไม่วิ่งเลยอ่ะ
ใช่มันก็ so happy ไม่เดี๋ยวก็ออกกำลังกายแล้ว
โอ้โห
พูดอย่างนี้ตั้งแต่ปีนู่น
ปีละ
ประมาณเดือนหน้าแล้วจริง จะเป็น bad boy แล้วเดือนหน้าปีนี้ครับเดือนนี้ครับอ่ะ
เดือนหน้าปีไหนอ่ะ โอเคก็ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมก็จะบอกผมก็จะมาถามหยอดถามตลอดว่ายังจะมีโอกาสได้กับน้องสองคนเนี่ยจะมีโอกาสคบกันอีกครั้งไหมคือผมว่าถ้าน้องเขาโตกันแล้วก็ถ้ามันเป็นเรื่องมันคือเรื่องของอนาคตอ่ะมันอยู่ที่เปียกด้วยแหละเพราะว่าตอนนี้เปียกทำตัวสัพเพเหระด้วยถูกไหม
ไม่ใช่
พูดไปดีสัมมารีเทเมาอ่ะที่เขาพูดอ่ะ
ใช่ผมเป็นสามเณรที่เมา
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ผมก็มาบอกความสัมพันธ์ของน้องทั้งสองคือน้องสองคนเนี่ยคือเขาเป็นพี่น้องกันนะตอนนี้นะก็ยังมีปรึกษากันมั่งแต่ผมไม่รู้นะว่าตอนนี้เปียกกับดิวเนี่ยมีแฟนหรือยังอันนี้ผมก็ไม่เคยถามน้องเลยแต่รู้สึกว่าเปียกเนี่ยน่าจะ
ไม่มีครับเพราะว่า
มีลูกในเกม
ไม่คือต้องบอกว่าผมมาไม่มีแฟนมานานมากแล้วตั้งแต่เลิกกับเขาเพราะว่าผมติดเพื่อนติดอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม พูดน้ำลายทั้งนั้นเลยที่พูดออกไปอ่ะมันไม่มีเหี้ยอะไรเป็นความจริงเลยเปียก
ไอ้เมียคนดูเขารู้หมดแล้ว
ไม่ต้องมีใครเชื่อผมนะที่ผมพูดไปตั้งแต่แรก
ไม่มีใครเชื่ออยู่แล้ว
เออแล้วแต่ผมเป็นแบดบอยมาตั้งนานเลยไง
โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกพี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามเฟซทั้งดิวทั้งเปียกทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นครอบครัวผมไม่ว่าจะเป็นนัดเดี๋ยวผมจะพยายามเดี๋ยวแป๊บนึงคือคลิปที่แล้วเนี่ยพี่เนี่ยสัญญาว่าพี่จะอมไข่แมวถ้าพี่ไม่ลงคลิปวันเว้นวันแล้วก็มีพี่เปียกด้วยจะเลียตีนพี่หลัง
ไม่มีหนูใช่ไหม
เนี่ยกำลังมาหาหนูแล้ว
ฮะ
เปียกให้ดิวสัญญาอะไรดีต่อกับคนดู
ก็
แล้วถ้าไม่ทำอันพี่บอกนะพี่ไม่ได้ลงแล้วพี่จะทำด้วยพี่จะทำคลิปหน้า
มันไม่เกี่ยวกับหนูหนูอ่ะบอกเขาทำคลิปตลอดเขาไม่ทำเอง
ไม่
บอกแล้วคนที่แย่คือผม
มันเป็นความจริงคนดูก็รู้
เดี๋ยวผมเป็นเดี๋ยวผมคนเดียวพอเขาไม่ต้องหรอก ผมคนเดียวพอจริง
โอเคนะครับผมก็เอางี้ไม่ต้องสัญญาอะไรมากก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะกลับมาทำแบบเต็มตัวกันแล้วนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ